ทุกคนพร้อมในมือแล้วนะครับพร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมยังพร้อมยังโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไหนโชว์ดูหน่อยใครมีบ้าง
นะครับเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ
เอาแล้วนะครับ ใบแรกนะครับ มังคุดครับผม
มังคุดครับ
มังคุดค่ะ เอาล่ะนะคะบิงโกรอบที่3เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่อ๋อมจะมามอบโชคให้ใครต้องติดตามค่ะ
ใช่แล้วนะครับนะฮะแล้วใบแรกเป็นมังคุดนะครับและสมุนไพรนะครับ
ใบที่สองนะครับ
ลูกต่อไปเป็นอะไรครับพี่
ข่าครับผม
โอ้โหชอบมากนะครับใส่ในต้มยำเนี่ยอร่อยมากนี่ครับข่านะฮะ
อ่า
ไปต่อไปนะครับ
ใบต่อไปค่ะ อันนี้คือ
อ้อยแดงครับอ้อยแดงนะฮะ
อ้อยแดงได้ใค
นี่ครับต้องเติมความหวานเข้าไปนิดนึงนะฮะ
รยังไม่มีเลยมีไหมคะ ยังไม่มีเลยนะ
และต่อ
ใครบิงโกแล้วครับ
ยังค่ะพี่อ๋อมเร็วไปค่ะเร็ว
ยังครับพี่สามเองครับพี่เร็วไปฮะ นะครับ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ
นางแย้มครับนางแย้ม้
นางแย ม
นางแย้มนะฮะ
คือสมุนไพรที่เราปลุกเสก
นางแย้มนะอยู่ไหนจ๊ะนางแย้ม จ้ะ
อ่า
นะครับนางแย้มแล้วนะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราแจกในส่วนของหม้อหุงข้าวครับ
นางแย้ม
จ้ะ
ต่อไปนะครับ บัวบกครับ
เอ้ยใบบัวบกแก้ช้ำในน้องฟ้าต้องทานเยอะๆนะครับ
บัวบก
จะเล่นใช่ไหม อ่ะ
<laughs> ครับ
ต่อเลยค่ะ
ต่อนะครับ ครูครับครู
ครูครับ นะฮะอันนี้เราได้ความรู้ไปด้วยนะครับในส่วนของหน้าตาสมุนไพรไทยนะครับครูนะครับครู
ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะพี่อ๋อมที่งานของเราค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนไปทดลองขับรถนะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย
ครับผม
นะคะซึ่งเราแจกกันถึง60วัน60รางวัลค่ะ
นะครับและใบต่อไปนะครับที่พี่อ๋อมจับนะฮะนั่นคือ
กระดังงาไทยครับผม
กระดังงา ถูกต้องแล้วครับ
กระดังงาไทยครับ
ให้พี่อ๋อมช่วยดูไหมจ๊ะ
เห็นชัดไหมลูกเห็นชัดไหม
โอ้โห นะฮะเรียกได้ว่าใกล้ชิดขนาดนี้นะฮะ
กระดังงาไทย
ครับผม
ต่อไปนะครับ
อ่ะ ต่อกันเลยค่ะ อันนี้คือ
แสลงใจครับ
แสลงใจเหมือนเห็นโบแดงแสลงหัวใจ
มันมีใบ แปลกๆเยอะเหมือนกันนะฮะ
แสลงใจนะ
แสลงใจนะ
แสลงใจอันนี้เรา
นะฮะ น้องฟ้าชอบอีกแล้วนะครับแสลงตลอดเลยนะฮะ
ก็ไม่เคย ใช่ค่ะอยู่ใกล้พี่อ๋อมเราก็จะแสลงใจ
อยู่ใกล้คนหน้าตาดีตลอดเลยนะฮะ
ฟ้าทลายโจรครับผม
ครับอันนี้ก็มอบให้น้องฟ้าอีกแล้วนะครับ
ฟ้าทลายโจร
เราต้องทลายเขานะฮะ อย่าปล่อยให้ลอยโจรฟ้าทลายโจรครับและต่อไปครับพี่อ๋อมครับ
ต่อไปนะครับ อุตภิษครับ
อุตภิษครับ
อุตภิษ
ไหนเราลองมาทวนนิด
นะครับ
ไหนมีใครเหลือตัวหนึ่งบ้าง
หนึ่ง ลองมาทวนนิดหนึ่ง
นะครับเดี๋ยวทวนให้นิดนึงนะครับตอนนี้มีมังคุดมีข่าอ้อยแดงนางแย้มบัวบกครูครับกระดังงาไทยครับแสลงใจฟ้าทลายโจรและอุตภิษครับ
จะพิจารณานี้อีกแล้วนะคะ
ครับครับเชิญครับ
ไหนตอนนี้ใคร
มีใครรอหนึ่งตัวบ้างครับ
รอแล้วบ้าง
ใครรอแล้วบ้างรอคนเดียวรอสองคนใครเหลือสองตัว
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว โอ้โห
เหลือตัวเดียวนะฮะ
ฮะ
อยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรคะ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
เทียนบ้านค่ะ
เอาแห้วไปก่อนเลยกันฮะ
เอาแห้วหมูไปก่อนค่ะ
แห้วหมูครับแห้วหมู
แหมนี่ตรงมากนะเอาแห้วไปก่อนนะครับพี่
อยากได้เทียนบ้านซึ่งพี่อ๋อมก็ไม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
แต่ด้านนู้นนะครับเมื่อกี้บอกว่าอยากได้อะไรครับบอกอยากได้พี่อ๋อมครับเขาบอกเมื่อกี้
อะไรครับ
อันนี้ไม่มีอยู่ใน
มันไม่ถูก
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้มีในใบ
เกมค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ฮะอันนี้ต้องเล่นใบใหม่
ใบใหม่นะครับใส่รูปพี่อ๋อมเข้าไปเองนะฮะต่อมาครับ
จันเทศครับ
จันเท
จันเทศนะครับ
ศว้าวใกล้แล้วนะฮะตอนนี้ออกมาเยอะมากๆ
ค่ะ แล้วก็ใครพลาดการบิงโกในรอบนี้นะคะพี่อ๋อมหาอยู่
เลือกเลยดีกว่า
เรายังมีอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ทั้งหมด4 รอบด้วยกัน
เรื่องอะไร อ่ะใครพลาดบิงโกรอบนี้
ว่านหางจระเข้ครับ
ว่านหางจระเข้
ว่านหาง ครับผม
รอบหน้าเราแจกจี้ทองคำด้วยนะคะ
ว้า วเดี๋ยวรอติดตามนะครับผู้โชคดีของเรา
ไหน ใครรอตัวเดียวบ้างครับ
ใครรอแล้ว
ใครรอแล้วบ้างไม่มีเลย สีเสียดเหนือครับ
อะไรนะคะ
สีเสียดเหนือ
สีเสียดเหนือ
สีเสียดเหนือครับผมนะครับวันนี้ได้ความรู้นะฮะ
มันเป็นยังไงฮะ
นั่นน่ะสิ
นะครับ
เดี๋ยวขอเจอคนคิดหน่อยนะฮะ
สีเสียดเหนือ
อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะฮะ
ตำลึงครับตำลึง
ตำลึงนะครับน้องฟ้าทานเยอะนะครับ
อะไรก็เข้าฟ้าตลอดเวลาพี่อ๋อมดูสิคะโดนกลั่นแกล้งนะคะ
พี่เป็นห่วง โอ้โหนะฮะเดี๋ยวคุณจะโดนแกล้งนะครับตรงเวทีไปนะฮะจะไม่เหลือถึงบ้านนะครับ
เล็บมือนางครับ
เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
นะครับ
ไหนใครมีรอเพิ่มอีกแล้วบ้าง
หน้าตาแบบนี้นะครับใกล้แล้วนะฮะตอนนี้โอกาสที่ทุกคนนะครับจะได้ของรางวัลนะฮะไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้ารอบนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็รับจากมือพี่อ๋อมด้วย
ถูกต้องค่ะ
บอระเพ็ดครับบอระเพ็ด
บอระเพ็ดครับ
แล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะคะวันนี้เรามีการแจกของรางวัลไปจนถึงช่วงเย็นเลยซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการจับคูปองแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วย
ใช่แล้วล่ะครับยังไงห้ามพลาดครับต่อมาครับ
ต่อไปนะครับ มายราบครับมายราบ
มายรา
ไม่รา
บครับผมมายราบครับ
นี่จะหมดตะกร้าแล้วนะครับ
หาดูกันได้นะฮะ
ยังไม่มีกันเลยเหรอคะ
อ้าว ตะไคร้ครับตะไคร้
ตะไคร้บิงโก
บิงโกไหมฮะใครบิงโกบ้างครับ
บิงโก มีหนึ่งครับใครบิงโกยกมือยกมือ
1 2 3 3 คนครับ
3 คนนะครับเดี๋ยว
เชิญเลยครับขึ้นมาเลยครับ
นะครับมาด้านข้างเวทีนะครับ
4คนครับ
แล้วก็ยื่นใบให้เจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับได้ตรวจสอบกันนะครับว่า
ตรวจสอบก่อน